แล้วก็ต้มซี่โครงหมูนะคะ เราต้องเคี่ยวซี่โครงหมูให้มันเปื่อยก่อน ปิดฝาให้มันเดือด ซี่โครงหมูอ่อนใส่เห็ดด้วยนะคะ เราเคี่ยวกระดูกหมูให้เปื่อยก่อน แล้วก็มีเครื่องปรุง น้ำปลามะนาวพริกป่น รสดีนะคะ เดี๋ยวเราใส่เนื้อหมูด้วยนะคะ เราเคี่ยวซี่โครงให้มันเปื่อยก่อนเดี๋ยวใส่เนื้อหมูที่หลัง ซี่โครงหมูเปื่อยแล้วนะคะแล้วยายต้อยก็ใส่เห็ดลงไป แล้วเราก็จะ ให้มันเดือดอีกที เมื่อกี้ยายต้อยใส่เห็ดก่อนยายต้อยลืมใส่ หมูชิ้น เป็นก้อนเลย เดี๋ยวให้มันเดือดอีกสักแป๊บนึงนะคะ เดือดแล้วนะคะ เราก็มาใส่ น้ำปลา ใส่น้ำมะนาว พริกป่นนะคะ ต้นหอมผักชี ลืมใส่รสดี โอเคแม่ครัวหัวป่าสูตรยายต้อยเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มซี่โครงหมูหมูชิ้นเสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ และยายต้อยก็ตำน้ำพริกด้วยนะคะ ตำน้ำพริกผักต้มด้วย น่ากินไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้มซี่โครงหมูนะคะ เราต้องเคี่ยวซี่โครงหมูให้มัน เปื่อยก่อน ปิดฝาให้มัน เดือด ซี่โครงหมูอ่อนใส่เห็ดด้วยนะคะ เราเคี่ยวกระดูกหมูให้เปื่อยก่อน แล้วก็มีเครื่องปรุง น้ำปลามะนาวพริกป่น รสดีนะคะ เดี๋ยวเราใส่เนื้อหมูด้วยนะคะ เราเคี่ยวซี่โครงให้มันเปื่อยก่อนเดี๋ยวใส่เนื้อหมูที่หลัง ซี่โครงหมูเปื่อยแล้วนะคะแล้วยายต้อยก็ใส่เห็ดลงไปแล้วเราก็จะ ให้มันเดือดอีกที เมื่อกี้ยายต้อยใส่เห็ดก่อนยายต้อยลืมใส่ หมูชิ้น เป็นก้อนเลย เดี๋ยวเราให้มันเดือดอีกสักแป๊บนึงนะคะ เดือดแล้วนะคะ เราก็มาใส่ น้ำปลา ใส่น้ำมะนาว พริกป่นนะคะ ต้นหอมผักชี ลืมใส่รสดี โอเคแม่ครัวหัวป่าสูตรยายต้อยเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มซี่โครงหมูหมูชิ้นเสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ และยายต้อยก็ตำน้ำพริกด้วยนะคะ ตำน้ำพริกผักต้มด้วย น่ากินไหมคะเพื่อนๆ